วันนี้เราจะมาทำบะหมี่คาโบนาร่าสูตร TikTok กันค่ะ ตอนแรกหยิบนมมาเราก็เอาใส่ปาก อุ้ยไม่ใช่ต้องเอาใส่หม้อสิ ขั้นตอนแรกเอานมใส่หม้อ แบบนี้แล้วก็ใส่มาม่าตาม เสร็จแล้วก็คลุกให้ทั่ว แล้วก็รอเวลาให้นมแห้ง เสร็จแล้วเราก็จักใส่จาน โอ้โหกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วอันนาก็จะใส่ไข่กุ้งลงไป ตามด้วยสาหร่ายเถ้าแก่น้อย มาเดี๋ยวอันดาชิมให้ดูก่อน โอ้โห อร่อยมากเลย ไหนเดี๋ยวอันนาลองชิมบ้าง โอ้โห อร่อยจริงๆเลยทุกคน อร่อยจนผิดออกปาก เพื่อนๆลองไปทำตามสูตรกันนะคะ อร่อยไม่อร่อยฝากมาคอมเมนต์ให้พวกเราด้วย อันนาอันดาขอตัวไปกินก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย